ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลเนาะครับผม อ่ามื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับคอกควายพ่อมงเนาะครับคอกควายพ่อมงครับผมเอาคุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับพ่อม่งบ้านจันทร์
ครับผมพ่อมงบ้านจานเนาะครับเนาะคอกควายพ่อมงคือเก่าเนาะครับอ่ะ
เออ พ่อม่งคนเดิม
เอามื้อนี้ มีมานำเสนอจักตัวพ่อ
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้มีมานำเสนอแม่หนึ่งแม่บอกใหญ่ๆอ่างเนาะ
แม่บอกแง่ๆอ่าง
โอ้สถานะเพิ่นได้พ่อ
ท้อง
โอ้สถานะนี่คือท้องวันเถาะ
ท้องเพชรเจ็ดเลื่อนแปดเดือน
โอ้ท้องก็พอเพชรเจริญ
แปดเดือน
โอ้ท้องได้แปดเดือน
พร้อมสิออกแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย เอา ท้องก็พอเพชรเจริญได้แปดเดือนพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอา อ่าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสำหรับที่แบบเกษตรกรผู้ใดที่กำลังมองหาควายแม่ท้องเนาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สายอ่างเนาะครับเนาะ
ได้ได้กินน่องแล้ว
โอ้ใกล้ได้กินท้องแล้วเด้อรับประกันท้องมันบ่พ่อ
รับประกันท้อง
โอ้ตรวจท้องให้เรียบร้อยแล้วมั้งครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปตรวจพร้อม
โอ้มีคลิปการตรวจท้องผมเด้อพี่น้องบ้าโถพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับเด้ออ่างใหญ่ยาวเนาะครับเนาะ แล้วส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
เงี้ย ร้อยสามสิบสามบวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวกลบ
อ่า
โอ้บานนี่พี่น้องเอ้ยร้อยสามสิบสามบวกลบนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะส่งลูกระดับเงินแสนเงินล้านนี่หลายเด้อพี่น้อง บ่จำเป็นต้องว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ต้องว่าสูงร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้า บ่จำเป็นเด้อพี่น้อง
ลูก
การส่งลูกนี่ควายเพิ่นนี่
ลูกวันโตหันงามงามลูกลูกตัวเถือก
โอ้เพิ่นได้ลูกตัวผู้
ตัวเถือกงามงาม
โอ้ลูกตัวก้อนนี่เป็นตัวผู้แม่นบ่ครับผม
งามงามก็จะบ่ให้มา
โอ้เพิ่นหิงบ่ให้มานำ
บ่ให้มานำ
โอ้บ้านนี้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับ เบิ่งท้ายพี่น้อง
จ้าจ้า
เพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเนาะอ่ะ
จะตื่นกล้องมันตื่นกล้อง
ท้ายใหญ่ๆเด้อพี่น้องใหญ่ๆหนาๆกลมๆเนาะครับเนาะ
บ่เคยเข้ากล้อง
อุ้ยแต่ว่าผิดแต่ว่าหางเพิ่นอยากหน่อยแหน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะก็บ่เป็นหยังครับผมก็บ่
หน่อยแน่
บ่ได้เป็นตำหนิครับผมบ่ได้เป็นตำหนิเฮาก็คือว่าล่ะธรรมชาติของเพิ่นเพิ่นเรียกเกิดบ่ได้เนาะครับ
นมซีนมบ่มีตำหนิ
อ่าให้พี่น้องเอาไปพัฒนาเอามักพ่อใดแม่ใดลูกเป็นจังไดออกมาแบบใดเอาแต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็ใส่ไว้ให้แล้วเนาะครับเนาะเพชรเจริญแปดเดือนเนาะพ่อ
เริ่มแปดเดือน
โอ้พี่น้องเอ้ยหนาใหญ่นะครับส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อแม่นี่
ร้อยสามสิบสามบวกลบ
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสามบวกลบพี่น้อง แล้วเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับ
ลูกนี่ลูกตัวสามไม่ท้องเนี่ย
โอ้ลูกที่สามในท้องเด้อพี่น้อง บ้านนี้เบิ่งเอาครับผมเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
เรื่องหน้าตา
หน้าตานี่ทรงเขานี่เปิดเปิดกว้างดีเนาะทรงเขานี่โอ้เบิ่งเพิ่นพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นเพิ่นอยากตื่นแหน่จักหน่อย
หลังเปียดเบียด ตื่นกว้าง
เพิ่นก็อยากตื่นกล้องแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะขวัญมีเด้อพี่น้องขวัญสองทางเนาะครับเนาะตานี่แต้มครับผม
อืม
เบิ่งอ่องข้ออัตลักษณ์เพิ่นพี่น้อง
เอาข้อชัดเจนดีอยู่
คอใหญ่ๆเออบักเผานี่ใหญ่แห้งพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่เนาะพ่อเนาะ
ที่ลูกตัวแม่ไอ้ดอกบัตรนี่
โอ้ในท้องนี่พ่อเพิ่นว่าสิคิดว่ามันสิเป็นลูกตัวแม่อยู่เนาะครับเนาะเอาเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าพี่น้อง
เพราะว่านมมัน
โอ
มันห้นีบมาหากัน
ตาแต้มแก้มจ้ำมีเด้อพี่น้องเด้ออู้ใหญ่เด้อพี่น้องตัวจริงนี่ใหญ่ ใหญ่แล้วยาวเนาะครับเนาะใหญ่แล้วยาวเป็นควายที่ยืนเชิดดีใหญ่ยาวครับแต่เพิ่นก็อยากตื่นกล้องแน่ กำไรมีขาดทั้งหลังเด้อพี่น้องข้ออ่องถุงน่องขาวเนาะครับเนาะเอา
ท้องโบดแล้วท้องโบดแล้ว
นมซีเต้าเนาะพ่อเนาะรับประกันตำนี้ที่เก่าบ่ครับ
รับประกันประตูนี้วัตถุแนว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเอาดึงเพิ่นยืนมาดีๆนะพ่อ
ปลูกฟังอีเลือดไปเลย
อืม ผู้ใดซื้อไปถ้าปลูกผักอีเลิศบ่ทันก็คือ เอาในตลาดเด้อพี่น้อง ไปซื้อเพิ่นอยู่ในตลาด <laughs> เราเปิดราคาไว้หลายปานใดครับผม
เจ็ดสิบห้าคะแนน
โอ้เปิดไว้ในราคาเจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเจ็ดสิบห้าคะแนนต่อรองได้เนาะครับ
กับต่อรองบ่ได้บ่เป็นพ่อยมง
ถ้าต่อรองบ่ได้บ่แม่นคอกพ่อมงเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้อง อ่างเด้อพี่น้องอ่างใหญ่ อ่างใหญ่อีหลีครับผม
อยากตื่นกล้อง
เพิ่นอยากตื่นแหน่เนาะครับเนาะธรรมชาติของเพิ่นแหละครับผมเพิ่นตื่น
เคยเห็นกล้องเกีย
อยากตื่นกล้องแหน่เอาดึงเพิ่นเพิ่นมาทำคลิปว่าบัดนี้เวียงเพิ่นมาทำคลิปครับ ให้เพิ่นเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งคักๆ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเด้อสิเป็นลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะครับเนาะในท้องนี่เนาะ
ลูกแม่แท้เลยวะคิดว่า
อืมคิดว่าสิเป็นตัวแม่เนาะพ่อ
ว่าเป็นยังนมมันมันหนีบเข้าหากัน
โอ้นมมันหนีบเข้าหากัน
นมมันเริ่มไข่แล้วแม่
นมเริ่มไข่แล้วเด้อพี่น้องแปดเดือนเนาะพ่อเนาะรับประกันเนาะล้านเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อ
เดือนแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาพี่น้องผู้ใดที่สนใจเนาะก็ให้โทรเข้ามาเอาพ่อเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
สามเจ็ดสองหก
สามเจ็ดสองหกนะครับเนาะขอพอมงคือเก่าเนาะครับ
ออกโมงคือเก่า
เอาบ้านนี้ป้าดพี่น้องเอาถ้ามากก็สนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามได้ฮะ บ่ซื้อบ่เป็นหยังโทรมาสอบถามเลยพี่น้องอืมว่าถ้าโทรมาหากัน เอออยากรู้จุดใดอยากรู้หม่องใดเพิ่มเติม ก็โทรมาสอบถามพอเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องใบบุญ Channel คือเก่าเนาะครับ ขอควายพอมงกับขอควายพอไก่เด้อพี่น้องเอา สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ